ตาลุกวาว อัศจรรย์ตำนานกลับสวรรค์ พ่อค่อมชวนชื่น วันเดียวกันกับป๋าต๊อก ชัดๆ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 ว่าไปแล้ววันนี้ก็ถือเป็นอีกวันที่แฟนคลับพ่อค่อม นักแสดงตลกดาราชื่อดังของประเทศไทยถึงกับน้ำตาซึม เพราะร่างกายทนพิษของโควิด-19 ไม่ไหว ส่งผลให้พ่อค่อมจากพวกเราไปอย่างสงบ แน่นอนค่ะสำหรับสาธุชนคนรักตัวเลข เขาก็ไม่ขอพลาดที่จะขอลุ้นรวยจากชุดตัวเลขที่เกี่ยวข้องชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 29 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ที่ทางลูกสาวของพ่อค่อมชวนชื่น ได้โพสต์ข้อความลงในเพจส่วนตัวเพื่ออัปเดตอาการของพ่อค่อม หลังจากที่ทราบว่าได้ติดเชื้อโควิด-19 มาตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2564 โดยในข้อความระบุว่า ตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในสภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดันร่างกาย ไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ และจากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆที่ลูกสาวพ่อค่อมได้โพสต์อัปเดตข่าวสารอีกครั้ง เมื่อเวลาประมาณ 7.45 นาฬิกา คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ ส่งผลให้แฟนคลับตกอกตกใจและน้ำตาซึมไปตามๆกัน ยังไงป้าป๊าก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพ่อค่อมด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อค่อมไปสู่ภพภูมิที่ดี ก็ยังว่าค่ะเพื่อนๆทุกคนมีเกิดก็ต้องมีดับ แต่ว่าไปแล้วถ้าเพื่อนๆจำกันได้เมื่อย้อนไปเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2545 ก็เป็นวันที่ป๋าต๊อกตำนานตลกดังของเมืองไทยได้เสียชีวิตไปอย่างสงบด้วยวัย 88 ปี และมาในวันนี้วันที่ 30 เมษายน 2564 ก็เป็นวันที่พ่อค่อมได้จากพวกเราไปด้วยวัย 63 ปี และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะสาธุชนคนรักตัวเลขที่เขาตามข่าวและเป็นแฟนคลับพ่อค่อม เขาก็ไม่ลืมที่จะขอลุ้นรวยจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพ่อค่อมด้วยพิษโควิด-19 ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดคือ 5 มกราคม 2501 อายุ 63 ย่าง 64 ปี และวันที่เสียชีวิตคือ 30 เมษายน 2564 รวมทั้งเลขโควิด-19 ชัดๆอีกครั้งนะคะ ชุดเลขที่เขาขอลุ้นรวยกันก็สวยๆชัดๆ 05 25 01 63 30 04 64 19 แต่ว่าไปแล้วไหนๆก็ถือเป็นวันเดียวกันกับที่ป๋าต๊อกได้เสียชีวิตเมื่อปี 2545 ด้วยวัย 88 ปี ดังนั้นถ้าใครชอบก็จัดไปอีกชุดคือ 4588 สาธุค่ะเพื่อนๆ ใครชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป ยังไงเรามาลุ้นกัน แต่ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ